สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาดูรายละเอียดในการอัปเดตประจำสัปดาห์นี้ของทางเกม Creature of Sonaria นะครับที่จะมีการอัปเดตเข้ามาในวันเสาร์ที่กำลังจะถึงนี้นะครับต้องบอกว่าในการอัปเดตที่กำลังจะถึงนี้เนี่ยนะครับเป็นการอัปเดตที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยนะครับเขาจะเน้นไปที่การพัฒนาระบบต่างๆนะครับให้มีความเข้าใจง่ายนะครับแล้วก็เอื้ออำนวยความสะดวกให้กับผู้เล่น ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเก่าแล้วก็ผู้เล่นใหม่มากที่สุดเลยนะครับก็เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยเรามาดูไปพร้อมกันนะครับเพื่อนๆว่าในการอัปเดตประจำสัปดาห์นี้นะครับเพื่อนๆที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาในวันเสาร์เนี่ยนะครับจะมีการอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะครับและ creature ตัวใหม่ประจำสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับจะเป็น creature ที่มีลักษณะเป็นแบบไหนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูไปพร้อมกันเลยดีกว่า แต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้ก็รบกวนเพื่อนๆนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนะครับโอเคแล้วเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรานะครับไปดูรายละเอียดในการอัปเดตประจำสัปดาห์นี้ของเกม Creature of Sonaria กันเลยดีกว่าครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็จะมาดูรายละเอียดนะครับมา spoil รายละเอียดในการอัปเดตประจำสัปดาห์นี้ของทางเกม Creature of Sonaria ที่ในขณะนี้เนี่ยทางผู้พัฒนาเขาได้มี plan นะครับมีการประกาศออกมาบ้างแล้วนะครับว่าในการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยจะมีการอัปเดตข้อมูลนะครับหรือว่าตัวละครใหม่ๆอะไรอย่างไรบ้างนะครับซึ่งผมต้องบอกว่าในการอัปเดตประจำสัปดาห์นี้เนี่ยทางผู้พัฒนาเขามุ่งเน้นไปที่การอัปเดตระบบต่างๆนะครับให้มีความเข้าใจง่ายนะครับมีความเล่นง่าย แล้วก็ทำให้ผู้เล่นอย่างเราๆเนี่ยนะครับโดยเฉพาะผู้เล่นใหม่นะมีความเข้าใจกับเกมได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองซึ่งผมบอกว่าในการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยมีระบบใหม่ๆนะครับอัปเดตเข้ามาหลากหลายมากๆเลย แล้วก็ creature ตัวใหม่ประจำสัปดาห์นี้เนี่ยก็ยังเป็น creature นะครับที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่ชื่นชอบของเพื่อนๆหลาย ๆ ท่านอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวเรานะครับไปดูกันทีละส่วนเลยดีกว่า เริ่มจากในส่วนแรกที่เราจะมาพูดถึงกันในคลิปวิดีโอนี้นะครับมาเริ่มกันที่กิจกรรม Winter Event ก่อนละกันนะครับเพื่อนๆซึ่งกิจกรรม Winter Event เนี่ยจะอยู่ในเกม Creature of Sonaria นะครับในวันศุกร์นี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็จะถูกนำออกจากเกมหลังจากเกมเนี่ยนะครับทำการอัปเดตในวันเสาร์ซึ่งเวลาในการอัปเดตก็จะอยู่ประมาณตี 5นะครับถึง6โมงเช้านั่นเองดังนั้นใครนะครับที่ยังแลกของรางวัลต่างๆนะครับหรือว่าอาจจะยังทำภารกิจในกิจกรรม Winter Event ไม่ครบถ้วนเนี่ยแนะนำให้เพื่อนๆรีบทำภารกิจนะครับให้เสร็จเรียบร้อยซะก่อนที่เกมเนี่ยนะครับจะทำการอัปเดตในวันเสาร์นี้นะเพราะว่าหากว่าทางเกมทำการอัปเดตแล้วเนี่ยนะครับเจ้ากิจกรรม Winter Event หรือว่ากิจกรรมคริสต์มาสเนี่ยมันก็จะถูกนำออกจากเกมนะครับพร้อมกับ Event Shop นะครับหรือว่า Event Mission ต่างๆเนี่ยก็จะถูกนำออกไปพร้อมกันทั้งหมดเลยดังนั้นนะครับใครที่ทำภารกิจไม่ทันเนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องรอปลายปีนี้เลยนะครับก็ประมาณเดือนธันวาคมเนี่ยนะครับก็จะมีกิจกรรมคริสต์มาสเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็อาจจะใช้ระยะเวลาค่อนข้างที่จะอีกนานมากๆเลยนะครับกว่าที่กิจกรรมเนี่ยมันจะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองดังนั้นก็แนะนำนะครับให้รีบใช้นะครับรีบทำภารกิจแล้วก็รีบแลกของรางวัลเอาไว้นะครับเพราะว่าหลังจากที่ทางเกมอัปเดตเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะแลกของรางวัลได้อีกต่อไปแล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็อันนี้เป็นในส่วนของกิจกรรม Winter Event หรือว่ากิจกรรมคริสต์มาสนะครับที่จะอยู่ในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้ว ต่อมานะครับเป็นในส่วนของการรีเมคหรือว่า remodel ตัวละครเก่านะครับซึ่งตัวละครที่จะถูกนำมารีเมคหรือว่า remodel ในสัปดาห์นี้ได้แก่เออร์เดกาดนะครับเออร์เดกาดเนี่ยเป็น creature ของตู้ limited กาชานะซึ่งเจ้าเออร์เดกาดเนี่ยมันจะอยู่ในซีรีส์หรือว่าคู่ของเจ้าอาทูริสหรือว่าเจ้านกฮูกหินศิลานั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งเจ้าเออร์เดกาดเนี่ยก็จะเป็น creature ที่มีลักษณะรูปร่างหน้าตาเนี่ยนะครับเป็นกวางซึ่งในการอัปเดตครั้งนี้ทางผู้พัฒนาเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงคอนเซปต์หรือว่ารูปร่างหน้าตาของเจ้าเออร์เดกาดอะไรมากมายนะครับเพียงแค่จะเน้นไปที่การทำให้เจ้าเออร์เดกาดเนี่ยนะครับมันมีจุดโค้งมนแล้วก็รูปร่างหน้าตาที่จะดู smooth มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็จะมีการปรับเปลี่ยนนะครับค่า stat แล้วก็ความสามารถต่างๆของเจ้าเออร์เดกาดใหม่เรียกได้ว่าเป็นการนำเจ้าเออร์เดกาดเนี่ยนะครับมาแต่งหน้าทำผมใหม่นะครับแล้วก็ใส่ความเก่งกาจให้มันเพิ่มมากขึ้นนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าเออร์เดกาดต้องบอกว่าเป็น creature ที่แบบเป็นลูกเมียน้อยมากๆเลยนะครับมักจะไม่ค่อยพบเห็นเจ้าเออร์เดกาดเนี่ยนะครับเดินอยู่ในโซนาเรียสักเท่าไหร่เพราะว่า1เลยนะครับมันเป็น creature ที่ tier ค่อนข้างต่ำ2เลยนะครับความน่าสนใจของตัวละครเนี่ยมันไม่ค่อยมีหรือว่าไม่ค่อยชัดเจนนะครับแล้วก็3เลยเนี่ยก็คือความสามารถต่างๆของเจ้าเออร์เดกาดเนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะไม่น่าสนใจหรือว่าพูดง่ายๆก็คือไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับซึ่งผมคิดว่าในการอัปเดตครั้งนี้ของเจ้าเออร์เดกาดเนี่ยทางผู้พัฒนาเขาจะทำการปรับเปลี่ยนค่า stat ต่างๆนะครับแล้วก็จะทำการเพิ่มความสามารถใหม่ๆให้เจ้าเออร์เดกาดเนี่ยนะครับเข้ามาให้มันเนี่ยมีความน่าเล่นนะครับน่าสนใจมากยิ่งขึ้นและผมคิดว่าเจ้าเออร์เดกาดเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะอยู่ในตู้ limited กาชาเนี่ยนะครับแต่ว่าหากว่าการอัปเดตครั้งนี้ของเจ้าเออร์เดกาดเนี่ยได้ทำการอัปเดตเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับเราน่าจะสามารถรับเจ้าเออร์เดกาดได้จากการทำ Creature Mission นะครับหรือว่าภารกิจของ Creature เหมือนกับเจ้ากิลูดัสที่อัปเดตเข้ามาก่อนหน้านี้ได้เหมือนกันนะครับดังนั้นนะครับใครที่ชื่นชอบ Creature รูปร่างหน้าตาสไตล์นี้เนี่ยนะครับก็รอเล่นได้เลยนะสำหรับเจ้าเออร์เดกาดในวันเสาร์นี้เนี่ยนะครับเจ้าเออร์เดกาดก็จะทำการรีเมคหรือว่า redesign ใหม่แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะว่าเจ้าเออร์เดกาดเนี่ยนะครับมันจะถูกรีเมคหรือก็ถูกปรับเปลี่ยนให้ออกมาเป็นรูปแบบไหนนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับหลังจากที่ทางเกมเนี่ยได้ทำการอัปเดตแล้วเรามาดูกันที่ส่วนที่ 3 กันบ้างดีกว่านะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยจะพูดถึงในเรื่องของระบบใหม่ๆนะครับที่ทางเกม Creature of Sonaria เนี่ยทางผู้พัฒนาเขาจะทำการอัปเดตเข้ามาซึ่งระบบที่จะอัปเดตเข้ามาในสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นระบบที่จะทำให้ผู้เล่นอย่างเราๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเก่าหรือว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยนะครับสามารถเข้าใจเกม Creature of Sonaria ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้เกมเนี่ยมีความเล่นง่ายมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับซึ่งระบบที่ทางผู้พัฒนาเขาจะทำการเพิ่มเข้ามาในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับจะเป็นระบบ Leaderboard นะครับแล้วก็ระบบต่างๆที่จะโชว์ค่ารายละเอียดต่างๆในเกมเนี่ยนะครับให้ผู้เล่นอย่างเราๆเนี่ยได้มีความเข้าใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเรามาพูดถึงระบบ Leaderboard กันก่อนดีกว่านะครับซึ่งระบบ Leaderboard นี้เนี่ยจะเป็นระบบในการจัดอันดับนะครับ Creature ที่มีค่าอายุมากที่สุดในเซิร์ฟเวอร์นั้นๆนั่นเองนะครับซึ่งหากว่าเราเล่นอยู่ในเกม Creature of Sonaria เนี่ยมันจะมี Leaderboard นะครับหรือว่าปกติแล้วมันจะมีแถบชื่ออยู่ทางด้านขวาบนใช่ไหมแต่ว่าหลังจากที่ทางเกมทำการอัปเดตแล้วเนี่ยนะครับมันจะมีเป็น Leaderboard ขึ้นมาทางด้านขวาบนแทนนะครับซึ่งจะมีหมวด Year Survive นะครับหรือว่าเป็นการจัดอันดับค่าอายุของ Creature ในเซิร์ฟเวอร์นั้นๆที่มีสูงที่สุดนะครับโดยอายุของ Creature เนี่ยมันก็จะมีสูงที่สุดก็คือ 200 ปีใช่ไหมครับดังนั้นก็ใครที่เล่น Creature ที่มีค่าอายุประมาณแบบ 200 ปีอะไรประมาณนี้เนี่ยนะครับก็จะอยู่ leaderboard บนๆนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีชื่อของผู้เล่นคนนั้นๆเนี่ยนะครับบอกเอาไว้ด้วยนะครับพร้อมกับรูปของ Creature ที่ผู้เล่นคนนั้นๆเนี่ยได้ทำการเล่นอยู่ด้วย ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเราสามารถเชิญปาร์ตี้นะครับหรือว่าชวนแพ็คของผู้เล่นคนนั้นๆเนี่ยนะครับจาก leaderboard ได้เลยนะครับก็จะทำให้ใน Creature of Sonaria เนี่ยมีความน่าท้าทายมากยิ่งขึ้นนะครับและยังไม่พอก็คือจะอำนวยความสะดวกให้ผู้เล่นอย่างเราๆด้วยนะครับเพราะว่าไม่จำเป็นที่จะต้องไปแบบสร้างปาร์ตี้แล้วก็เลื่อนหารายชื่อผู้เล่นคนที่เราเนี่ยต้องการจะเชิญร่วมเข้าปาร์ตี้หรือว่าแพ็คอีกนะครับเพราะว่าเราสามารถกดเชิญจากทางด้านขวาบนหรือว่าจาก leaderboard ได้เลยนั่นเองนะครับและยังไม่พอนะครับยังมีการอัปเดตระบบที่มีชื่อว่า Elder Stage เข้ามาอีกด้วยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้หากว่า Creature ของเราเนี่ยนะครับมีค่าอายุครบ 100 ปีเมื่อไหร่เนี่ยนะครับมันจะมีขึ้นมาให้เราเนี่ยเลือกว่าจะเป็น Elder นะครับหรือว่าต้องการที่จะเป็นร่าง Adult ต่อไปใช่ไหมครับแต่ว่าต่อไปนี้เนี่ยนะครับจะไม่เป็นแบบนั้นแล้วนะครับเพราะว่ามีระบบ Elder Stage เข้ามาระบบ Elder Stage อันนี้เนี่ยนะครับจะเพิ่มความยืดหยุ่นนะครับให้ Creature ของเราเนี่ยนะครับสามารถที่จะเก่งไปในทิศทางต่างๆ ได้นะครับโดยหากว่า Creature ของเราเนี่ยมีค่าอายุครบตามที่กำหนดแล้วเนี่ยนะครับมันจะมีหน้าต่าง Elder Stage เด้งขึ้นมานะครับซึ่ง Elder Stage ตรงนี้เนี่ยนะครับเราเนี่ยสามารถที่จะเลือกได้นะว่าต้องการให้ Creature ของเราเนี่ยนะครับโตไปเป็นร่าง Elder แบบไหน แบบที่หนึ่งเลยนะครับคือ Powerful Elder นะครับ Powerful Elder นี้เนี่ยจะทำให้ Creature ของเราเนี่ยนะครับเน้นไปที่ความแข็งแกร่งและก็ความอึดถึกทนเป็นหลักนะครับโดยหากว่าเราเนี่ยเลือกให้ Creature ของเราเนี่ยนะครับมีการเป็น Elder แบบ Powerful Elder เนี่ยนะครับ Creature ของเรานะครับจะได้รับน้ำหนักตัวที่เพิ่มมากขึ้น 25% ซึ่งน้ำหนักตัวเพิ่มมากขึ้นเนี่ยนะครับก็จะทำให้ Creature ของเราเนี่ยอึดมากขึ้น แต่ว่าจะเดินช้าลงนะครับแต่ว่าก็จะสามารถโจมตีได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นอีก 25%นะแล้วก็ damage เนี่ยนะครับจะเพิ่มขึ้นอีก 20%ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าข้อเสียเลยก็คือค่า HP regen หรือว่าค่าฟื้นฟูค่าเลือดของ Creature ของเราเนี่ยนะครับจะลดลง 25%นะครับแล้วก็ค่า stamina หรือว่าค่าฟื้นฟูค่าความเหนื่อยล้าเนี่ยจะลดลง 25%ด้วยเช่นเดียวกันนะครับในส่วนนี้เนี่ยของ Powerful Elder เนี่ยก็จะมีข้อดี 2 อย่างก็คือน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น damage เพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ว่าข้อเสียก็คือเลือดจะฟื้นฟูช้าลงนะครับแล้วก็ค่า stamina หรือว่าค่าความเหนื่อยเนี่ยก็จะฟื้นฟูช้าลงด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นนะครับ Powerful Elder เนี่ยจะเหมาะกับ Creature สาย PVP แล้วก็มีขนาดตัวที่แบบใหญ่มากๆนะครับแบบว่าไม่จำเป็นที่จะต้องอาศัยความเร็วในการเคลื่อนที่อะไรประมาณนี้นะยกตัวอย่างเช่น Koratos หรือว่า Boreal Caldonterrus อะไรพวกนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเหมาะกับ Powerful Elder เป็นหลักเลยนะครับส่วนในที่ 2 ก็คือ Gentle Elder นะครับในส่วนนี้เนี่ย Gentle Elder นะครับจะเน้นไปที่การ Regeneration หรือว่าการฟื้นฟูนะครับแล้วก็การทนต่อเอฟเฟกต์ต่างๆ ซึ่งใน Gentle Elder เนี่ยต้องบอกว่าเป็น stat ที่ไม่มีข้อเสียอะไรเลยนะครับแต่ว่าจะมีการบวกเปอร์เซ็นต์ที่น้อยกว่า Powerful Elder นะครับเพราะว่าใน Gentle Elder นี้เนี่ยหากว่าเราเลือกเป็น Gentle Elder นะครับ Creature ของเราเนี่ยจะได้รับค่า HP Regen นะครับหรือว่าฟื้นฟูเลือดเนี่ยเร็วขึ้น 5% Block Poison หรือว่าต้านทานพิษนะครับ5%แล้วก็ต้านทานสถานะหนาวเย็นหรือว่า Block Frostbite 5% Block Burn นะครับหรือว่าต้านทานสถานะ burn 5%แล้วก็สุดท้ายเลยคือ Block Bleed หรือว่าผิวหนังเนี่ยนะครับมันแข็งขึ้นก็คือจะเกิดบาดแผลได้น้อยลงเนี่ยอีก 5%เช่นเดียวกันข้อดีก็คือมันไม่มีข้อเสียเลยนะครับแต่ว่ามันจะบวกเปอร์เซ็นต์น้อยกว่า Powerful Elder แล้วก็ Elder Stage อีกอันหนึ่งที่เรากำลังจะพูดถึงต่อไปนี้นะครับก็คือ Devious Elder นะครับ Devious Elder นี้เนี่ยนะครับจะเป็น Elder Stage ที่จะเน้นไปที่ความเร็วในการเคลื่อนที่แล้วก็ค่า Stamina ที่จะเพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งหากว่าเราเนี่ยเลือกเป็น Devious Elder นะครับ Creature ของเราเนี่ยจะได้รับความเร็วในการเคลื่อนที่ที่เร็วขึ้น 15%นะครับแล้วก็ค่า Stamina จะฟื้นฟูได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นอีก 10%นะครับแต่ว่ามีข้อเสียก็คือ damage ในการโจมตีเนี่ยจะลดลง 15%นะครับแล้วก็น้ำหนักตัวเนี่ยลดลง 5%เช่นเดียวกัน ซึ่งข้อดีก็คือ Creature ของเราเนี่ยนะครับจะสามารถวิ่งได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็สามารถวิ่งได้ไกลขึ้น แล้วก็วิ่งได้บ่อยขึ้นด้วย แต่ว่าข้อเสียก็คือจะโจมตีเบาลงและน้ำหนักตัวเนี่ยก็จะน้อยลงนะครับซึ่งน้ำหนักตัวน้อยลงก็จะทำให้ความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยนะครับรวดเร็วขึ้นไปอีก แต่ว่าก็จะโจมตีเบาลงนั่นเอง ซึ่งผมมองว่า Devious Elder อันนี้เนี่ยมันเหมาะกับ Creature ที่มีขนาดตัวเล็กๆนะครับที่เน้นไปที่การโจมตีเพื่อสร้างสถานะเป็นหลักอย่างเช่น Creature ที่แบบโจมตีเพื่อสร้างพิษอะไรประมาณนี้เนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้มี damage ที่รุนแรงนะครับแต่ว่าจะเน้นไปที่การสร้างความเสียหายจากสถานะต่างๆเป็นหลัก โดยผมมองว่า Creature ที่เหมาะกับ Devious Elder นี้เนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น Creature ที่มี tier ต่ำๆอย่าง Creature tier 1 tier 2 tier 3 tier 4อะไรประมาณนี้เนี่ยนะครับก็จะค่อนข้างเหมาะกับ Devious Elder นั่นเองนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับมันก็อยู่ที่เพื่อนๆเนี่ยนะครับจะเลือกให้ Creature ของเพื่อนๆเนี่ยมันเป็น Elder Stage แบบไหนแล้วแต่คนถนัดมากกว่านะครับบางคนเนี่ยอาจจะมองว่าCreature ของเราเนี่ยมันบกพร่องตรงนี้ไปหากว่ากลายเป็น Elder Stage ที่เอาเป็นแนวประมาณนี้เนี่ยนะครับมันก็น่าจะแก้จุดเสียจุดด้อยอะไรตรงนี้ไปนะครับดังนั้นก็ผมมองว่าส่วนนี้เนี่ยนะครับมันขึ้นอยู่กับผู้เล่นคนนั้นๆว่าถนัดแบบไหนมากกว่านะครับแต่ว่าอันนี้ก็เป็น guideline นะครับว่าถ้าหากว่าเราต้องการที่จะดึงศักยภาพสูงสุดของ Creature ของเราออกมาเนี่ยเราควรจะเลือก Elder Stage แบบไหนนะครับเพื่อนๆก็ลองไปศึกษากันดูแล้วกันนะครับหรือว่าบางคนอาจจะชอบแบบนั้นแบบนี้มันก็ไม่เหมือนกันยังไงก็เดี๋ยวเรานะครับรอทางเกมอัปเดตเข้ามาอีกทีหนึ่งแล้วเราก็น่าจะได้เจอกับระบบใหม่ตัวนี้นะครับที่มีชื่อว่า Elder Stage ผมมองว่าเป็นระบบที่ค่อนข้างน่าสนใจนะเพราะว่ามันจะทำให้ Creature ที่เป็นสายพันธุ์เดียวกันมีอายุเท่ากัน แต่ว่าความเก่งเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็อันนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับความถนัดแล้วก็เทคนิคของผู้เล่นคนนั้นๆแล้วนะครับแล้วก็จะมีการเสริมสถานะด้วยระบบ Plushie เข้ามาอีกนะครับเพื่อนๆก็แล้วแต่คนจะเลือกใช้ละกันนะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้ละกันสำหรับระบบ Elder Stage นะครับหรือว่าระบบ Elder แบบใหม่ที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวเราไปดูกันที่ส่วนสุดท้ายเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆที่เราจะมาพูดถึงกันในคลิปวิดีโอนี้นะครับได้แก่ Creature ตัวใหม่ประจำสัปดาห์นี้นะครับซึ่งต้องบอกว่า Creature ตัวใหม่ประจำสัปดาห์นี้เป็น Creature ที่มีรูปร่างหน้าตาที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าดูแล้วเนี่ยอาจจะเป็น Creature ที่มี tier ค่อนข้างที่จะต่ำเลยทีเดียว ซึ่ง Creature ตัวใหม่ประจำสัปดาห์นี้นะครับได้ชื่อว่า Oxysenix นะครับ Oxysenix เนี่ยเป็น Creature ตัวใหม่ประจำสัปดาห์นี้นะครับที่ทางผู้พัฒนาเขาจะทำการเพิ่มเข้ามาในวันเสาร์ซึ่ง Oxysenix เนี่ยนะครับจะเป็น Creature ที่จะอัปเดตเข้ามาใน Login Shop หรือว่า Login Streak นะครับเหมือนกับเจ้า Mooforium ก่อนหน้านี้นะครับซึ่งวิธีการในการได้รับ Oxysenix เนี่ยเราสามารถรับมาได้จากการเอาโทเค็นของการ login รายวันนะครับแล้วก็ Login Streak เนี่ยไปแลกซื้อเจ้า Oxysenix ได้ใน Login Shop ได้เลยนะครับเหมือนกับ Mooforium หรือว่าเจ้ากวางยักษ์ก่อนหน้านี้ ซึ่งหากว่าใครที่อยากได้ Oxysenix เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็สามารถเก็บแต้มนะครับหรือว่าเก็บเจ้าตัว Login Token เนี่ยเอาไว้ได้เลยนะแล้วก็สามารถที่จะแลกซื้อเจ้า Oxysenix เนี่ยนะครับได้ในวันเสาร์นี้ได้เลยนะครับซึ่งผมมองว่าเจ้าตัว Login Streak หรือว่าแต้ม Login Streak เนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้เยอะเหมือนกับ Mooforium นะครับดังนั้นใครที่มีแต้ม Login Streak เยอะๆไว้อยู่แล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็สามารถรอแลกเจ้า Oxysenix ได้เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทางผู้พัฒนาเขายังไม่ได้มีการเปิดเผยค่า stat นะครับหรือว่าความสามารถต่างๆของเจ้า Oxysenix ออกมาเลยนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าเราดูจากรูปคอนเซปต์ของมันมาแล้วเนี่ยมองว่าเจ้า Oxysenix เนี่ยนะครับอาจจะเป็น creature ที่มีขนาดตัวเนี่ยที่ไม่ได้ใหญ่โตอะไรนะครับซึ่งถ้าให้ผมเดา tier ของเจ้า Oxysenix จริงๆเนี่ยผมน่าจะคิดว่าเจ้า Oxysenix เนี่ยน่าจะเป็น creature ที่อยู่ใน tier 2หรือไม่ก็ tier 3นะครับเพราะว่าดูจากขนาดตัวที่มีการเทียบกับเจ้าเจฟหรือว่าเทียบกับขนาดคนแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากนะครับแต่ว่าเจ้า Oxysenix เนี่ยอาจจะเป็น creature ที่มีความสามารถที่น่าสนใจก็ได้นะครับดังนั้นเดี๋ยวเราต้องรอติดตามชมกันอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนนะครับแต่ว่าดูจาก description หรือว่าประวัติความเป็นมาของเจ้า Oxysenix แล้วเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็น Predator หรือว่านักล่าที่สามารถอยู่ได้ทั้งบนฟ้านะครับแล้วก็ใต้น้ำเลยหมายความว่าเจ้า Oxysenix เนี่ยน่าจะเป็น creature นะครับประเภท All Terrain อย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามารอติดตามชมกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะมองเห็นได้เลยนะว่า Oxysenix เนี่ยมันเป็น creature ที่มี 2 หัวนะครับรูปร่างหน้าตาของมันค่อนข้างที่จะไปคล้ายคลึงกับมังกรมากๆเลยนะครับก็ถือว่าเป็น creature หนึ่งตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามแล้วก็ยังไม่ได้กดกระดิ่งช่องผมไว้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับและเดี๋ยวในวันเสาร์นี้เนี่ยเราจะมารีวิวเจ้า creature ตัวใหม่ล่าสุดที่ทางเกม Creature of Sonaria จะทำการอัปเดตเข้ามาอย่างเจ้า Oxysenix กันเลยดีกว่าละกันนะครับเพื่อนๆสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็จะประมาณนี้ละกันหากชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ